คลิปนี้นะคะจะให้เห็นของแท้กันชัดๆนะคะ ตั้งแต่กล่องเลยนะคะ อันนี้คือกล่องนะคะอ่าของเราจะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้มั่นใจได้เลยนะคะ ของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ มีขายกว่า ยี่สิบ ปีแล้วนะคะเนี่ยมีรอบกล่องนะคะ อันนี้อ่าให้ดูแต่ละกล่องเลยนะคะอ่าไม่มีอะไรแปะนะคะอ่าของแท้ต้องเป็นกล่องแบบนี้นะคะแต่ที่สำคัญที่จะให้ดูก็คือเนื้อครีมนะคะ อ่าอันนี้ของเรานะคะ เดี๋ยวเปิดให้ดูเนื้อครีมอยากให้ดูคลิปจนจบนะคะ แกะเริ่มแกะให้ดูเลยนะ จริงๆแล้วนะคะสำคัญเลยให้ดูที่เนื้อครีมนะคะทำไมหลายๆคนถามว่าทำไมเราขายแพงนะคะ ขายแพงเพราะอะไรต้นทุนต่างค่ะ คุณภาพต่างนะคะเนื้อครีมก็ต้องต่างนะคะอ่ะเมื่อกี้แกะขึ้นมาใช่ไหมคะไม่มีอะไรแปะเลยนะคะอ่ะเราเราลอกซีลเสร็จนะคะเล็บเสร็จนะคะ เราก็เปิดกล่องได้เลยพอเปิดกล่องปุ๊บเราก็จะเห็นตลับครีมแบบนี้นะคะ อันนี้เมื่อก่อนสติกเกอร์บอกโรงงานทำลอกได้เราก็ทำหนีของปลอมนะคะ เราก็เลยแปะสติกเกอร์จริง ๆ แล้ว ข้างนอกไม่สำคัญเลยทุกอย่างทำได้เหมือนกันหมดนะคะ ที่สำคัญคือเนื้อครีมยังไงก็ลอกเลียนแบบไม่ได้ค่ะเพราะต้นทุนต่างคุณภาพต้องต่างกันอยู่แล้วค่ะอยากให้ลูกค้านะคะมาโฟกัสกันที่เนื้อครีมมากกว่านะคะอ่าดูเนื้อครีมของเรานะคะ ที่ไหนทำได้คะแบบนี้ไม่มีค่ะนะคะเพราะต้นทุนต่างต้นทุนมาแพงกว่านะคะ คุณภาพก็คือเลิศกว่าอยู่แล้วค่ะเนื้อครีมทั้งยอดเข้มข้นนะคะกลิ่นของครีมนะคะจะไม่มีฉุนจนจนเกินไปนะคะกลิ่นของครีมจะหอมอ่อนๆนะคะเนื้อครีมเนี่ยละเอียดยิบแบบบอกเลยว่าไม่มีที่ตินะคะต่อให้เราโฆษณาดีแค่ไหนนะคะพอลูกค้าซื้อไปเห็นเนื้อครีมปุ๊บนะคะ ไม่ใช่เขาก็รู้แล้วค่ะว่าอันเนี้ยคือไม่ใช่ของไม่ใช่ของแท้แน่นอนนะคะ แต่ของเรานะคะ ไม่ต้องพูดเยอะค่ะลูกค้าซื้อไปกลับมาซื้อซ้ำทุกคนนะคะถ้าได้ของไม่ดีไปลูกค้าไม่กลับมาซื้อซ้ำแน่นอนค่ะคุณภาพครีมนะคะสำคัญนะคะเวลาลูกค้าซื้อไปแล้วนะคะเราหวังให้ลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำนะคะเนื้อครีมของเรานะคะเนื้อครีมของแท้นะคะเนื้อครีมแน่นเข้มข้นเนียนละเอียดยิบเลยนะคะอันนี้เป็นสูตรไข่มุกนะคะ ส่วนสูตรต่อไปก็เป็นสูตรขมิ้นนะคะให้ดูกล่องเลยแล้วแกะกล่องให้เห็นกันชัดๆเลยนะคะ อ่าอันนี้กล่องนะคะ สังเกตดูจะไม่มีอะไรเลยนะคะ ของเรากล่องไม่มีอ่า อ่าเห็นไหมคะ อ่าอันนี้เป็นสูตรขมิ้นนะคะพอแกะมาจริงๆกล่องอะไรไม่สำคัญนะคะ แต่อันนี้เห็นอยากดูกันมากนะคะ ก็เลยจัดให้นะคะอ่ะอันนี้เนื้อครีมนะคะ บางรอบเข้มบ้างอ่อนบ้างนะคะ เป็นพอเบสครีมนะคะ ห่างกันแค่สามเปอร์เซ็นต์แต่คุณภาพเหมือนเดิมทุกอย่างมั่นใจได้ค่ะนะว่าได้ของแท้อย่างแน่นอนแล้วต่อไปก็มาดูกันแดดนะคะ อ่า อันนี้เป็นกันแดดนะคะ อ่าแกะให้ดูเลยนะคะ จะเห็นได้ว่าไม่มีอะไรแปะนะคะไม่มีสติ๊กเกอร์อะไรเลยนะคะ อ่า ของแท้นะคะ ต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นนะคะ อ่าโฆษณาดีแต่พอลูกค้าซื้อไปนะคะ ได้เห็นเนื้อครีมนะคะ ไม่ดีเขาก็ไม่กลับมาซื้อซ้ำนะคะ แต่ของเรานะคะ อ่า นี่นะคะ เป็นสูตรกันแดดนะคะ เนื้อกันแดดนะคะ จะเป็นเนื้อเบสนะคะ อ่า เนื้อสีเบสนะคะ เนื้อเนียนละเอียดยิบเลยค่ะนะคะ เนื้อกันแดดอะใช้ดีมากๆเลย ทาปุ๊บซึมทันทีเนื้อไม่เหนียวนะคะ อ่า ไม่มีกลิ่นหอมดอกกุหลาบไม่ไม่มีค่ะ เนื้อเบสนะคะ เข้ากับทุกสภาพผิวนะคะ อ่ะ อันนี้ก็คือครีมของแท้นะคะ อ่าสำคัญดูที่เนื้อครีมนะคะ กล่องก็เห็นกันหมดแล้วนะคะ ว่าเป็นยังไง มีขายกว่ามา มีขายมากว่า ยี่สิบ ปีนะคะ อ่าดูเลยนะคะ อัดกล้องสดให้เห็นกันชัดๆเลยค่ะ